ก็ขอแตะนิดนึงแล้วกันนะเขาจะมีรูปแบบนี้เนี่ยพอถูกจับปุ๊บเป็น story เลย ก็จะมีผู้ปกครองออกมาพูดว่าลูกฉันเรียบร้อย และก็จะมีเพื่อนไปเยี่ยมแล้วก็มาพูดว่าเป็นนักเรียนอ่านหนังสือมันจะเป็นรูปแบบนี้เลย แล้วก็จะมีทนายกับผู้ปกครองไปยื่นประกันตัว และก็สามารถทำให้สังคมกดดัน หรือผู้มีอำนาจให้ประกันตัวไป วันนี้เรารู้เลยว่าออกมาเล่นรูปแบบนี้ ปกติตำรวจนักสืบจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์อะไรพี่ ให้สัมภาษณ์ ชัดเจนเลยว่า คนพูดไม่ใช่ ลูกเรียบร้อยไหมจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยออกมาเคาน์เตอร์ซึ่งปกติจะไม่ทำนะ แต่ถ้าไม่พูดแล้วใครจะพูด ถ้าตำรวจเงียบนักสืบคนทำคดีเงียบ ใครพูดล่ะ มันเป็นเขาเรียกว่า แผนประทุษกรรม วันนี้มันมีคำพูดของตำรวจที่เก่งๆเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจที่ดีที่สุดคือประชาชนนะเราต้องใช้ประโยชน์บางทีนักสืบยุคเก่าๆผมไม่ได้บอกว่าผิดนะ จะบอกว่าไม่ได้เป็นความลับ แต่วันนี้พอมาเปิดเนี่ยจุดสำคัญสำคัญที่ให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเบาะแสสำคัญทั้งนั้นเลย แต่มันพูดไม่ได้ไงเพราะว่ามันเขา off record เข้ามา ที่เราตามได้จุดเป้งๆเนี่ย จากประชาชนนะครับ ไม่ใช่ตำรวจ